สวัสดีค่ะ เราพบกันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ เจ็ด ที่นั่งนะคะ จะเป็นตัว Nissan X-Trail ตัวนี้จะเป็นปี สิบห้า ก็คือ Minor Change แล้ว ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เอ่อ สี่คูณสี่ ตัวตัว change ไม่ change ดูหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว U โลโก้ของนิสสันนะคะ สีบรอนซ์ตัวนี้การดูแลรักษาค่อนข้างจะง่าย คันนี้เป็นรถบ้านเลย รถเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถของตัว X-Trail ตัวนี้ออกห้างราคาอยู่ที่ประมาณล้านสามปลายๆเลยนะคะ เป็นรถที่ขายดีในลำดับสองของรถ เอส ยู วี นะคะ รองจาก Honda ซี อาร์ วี นะคะ ตัวนี้แม็กนะคะ ขอบแม็กยางจะเป็นขอบ สิบเจ็ด ซุ้มล้อค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะ ดิสเบรกหน้าหลังมีนะคะ บันไดขึ้นขึ้นลงค่อนข้างสบายนะคะ ตัวนี้ กระจกมองข้างไฟนะคะ ตัวนี้ก็โอเคเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวกุญแจนะคะ สามารถใช้กุญแจสัมผัสแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ชายบันไดนะคะ ชายบันไดของตัว X-Trail ก็จะเป็นตัวแต่งแบบนี้เลยนะคะ ภายในจะเป็นสีดำค่อนข้างจะดูแลรักษาง่ายนะคะ สะอาด เดี๋ยวเลขไมล์เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนนะคะ ตัวนี้เลขไมล์ของตัวรถ ตัวนี้เป็นรถบ้านเข้าศูนย์ตามระยะเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนสามนะคะ ถือว่าไม่เยอะ กุญแจ กุญแจนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทแบบนี้เลย นะคะ ตัวแอร์นะคะ ตัวแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นออโต้ปรับซ้ายขวาได้นะคะ ปรับซ้ายขวาสบายเลย ตัวนี้ก็สามารถรับโทรศัพท์ในรถได้ ตัวนี้จะมีเป็นตัวฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงเอ่อ A เอ ยู เอส ก็คือเสียบสายได้เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Navi นะคะ Navi ติดมาจากศูนย์เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เราก็สามารถกรอกข้อมูลได้เลยนะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวตัวท็อปของเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวประหยัด อ่ะเดี๋ยวเรานี่เดี๋ยวเราตั้งอันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ สี่คูณสี่ สามารถจะปรับโหมดเป็นขับสองหรือขับสี่ได้โดยออโต้นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ตัวปรับเครื่องเสียงซ้ายขวาใช้ได้ปกตินะคะ รับโทรศัพท์ได้ ตัวนี้นะคะฝาท้ายเป็นไฟฟ้าสามารถเปิดสัมผัสจากตัวคอนโซลได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันลื่น อ่านี่ได้เลย โอเค ตัวภายในเบาะนะคะ เบาะค่อนข้างจะนั่งสบายก็คือสามารถขับได้สบายเดินทางไกลเลย แล้วก็เบาะปรับข้างนะคะ เป็นไฟฟ้า อ่า ขึ้นลงได้สบายเลย แล้วก็ตัวชาร์จแบต นะคะ ชาร์จแบตก็จะมีตรงข้างหน้านะคะ ข้างหน้าได้อันนึง แล้วก็ตัวตรงกลางอีกอันนึงนะคะ ตามนี้เลยชาร์จชาร์จแบตได้สองที่เลย แล้วก็ตัวกันลื่นขึ้นลงเขาสบาย ตัวรถอันนี้ประวัติดีนะคะ เจ้าของคนเดียวเลย ซื้อป้ายแดงมานะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก็จะติดล็อกเด็กไว้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะนะคะ เบาะสามแถว นะคะ เบาะสามแถว ก็คือสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ ก็คือเรียกอย่างหนึ่งก็จะเป็นรถ ยู วี ขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้ ตัวฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายเราใช้ตัว สัมผัสจากรีโมทได้นะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ อ่ะเราดูก่อน อ่ะฝาท้ายก็คือฝาท้ายไฟฟ้าเวลาใส่ของนะคะ ขึ้นลงนะคะ ค่อนข้างจะสบาย ออปชั่นค่อนข้างจะเยอะเยอะมากเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เบาะก็คือนั่งได้ ตัวเล็กๆนั่งได้อยู่ ปรับลงปรับขึ้นหรือ ปรับลงปรับขึ้นนะคะ อ่ะตัวเล็กๆนะคะ ข้างหน้าข้างหลังได้ หรือเราเราเออนั่งแค่สองแถวก็ได้ แล้วก็ใส่ของได้นะคะ อ่ะตัวนี้ก็คือเป็นเบาะเบาะเจ็ดที่นั่งสบายๆเลย ตัวรถรับประกันเลยคันนี้นะคะ รถหน้าหลังเดิมแน่นอน เจ้าของเข้าศูนย์ตามระยะ ดูรายละเอียดได้เลย ตะคงตะเข็บเดิมแน่นอน รถราคาไม่ถึงห้าแสนนะคะคันนี้ ใช้ตัวสัมผัสเหมือนเดิมปิดได้นะคะ ประวัติคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เจ้าของไม่เคยติดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวหน้าเครื่องกันก่อนเนาะ ตัวห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องก็สะอาดนะคะ ห้องเครื่องน็อตเนิร์ดไม่มีตะเข็บ ตะเข็บเดิมได้เลย แล้วก็ฝาท้าย ฝาท้ายฝาหน้ากันความร้อนอยู่ครบ ตัวบอดี้สมส่วนนะคะ ตัวนี้มอกก็ยังอยู่ครบ ห้องเครื่องสะอาด ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเงื่อนไขในการจัดไฟแนนซ์กันนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์ตัวรถนะคะของ Nissan X-Trail รถ เอส ยู วี ขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เยอะ ลูกค้าต่างจังหวัดออกได้นะคะ แล้วก็ตัวรถเจ้าของคนเดียว ทางเรามีรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เป็นรถตัวสุดท้ายของตัวนิสสันพอดีเลยนะคะ ถ้าสนใจรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือมีบริการนอกสถานที่สนใจติดต่อเบอร์นิดข้างล่างได้เลยนะคะ ค่ะงั้นเราขอบคุณการรายงานเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ